เอาละครับมาอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่สำคัญเลยวันนี้นะครับโอ้ตั้งธงไว้ตั้งแต่ต้นเลยยังไม่ได้พูดเลยครับนั่นก็คือประเด็นของ ซาดิโอมาเน่กับหลุยส์ดิอาซครับที่หลายคนเนี่ย ตั้งข้อสังเกตกันอย่างมากมายเหลือเกินสำหรับสองนักฟุตบอล ทั้งคู่นะครับทั้งดิอาซแล้วก็มาเน่หนึ่งคือขวัญใจคนเดิมยิ่งกว่าพี่เป้าสยสยนะครับอีกคนนึงก็คือผู้มาใหม่ของใหม่มักจะหอมกรุ่นอยู่เสมอนะครับก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับ สำหรับทั้งสองคนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็น ก็ตำแหน่งของทั้งสองคนเนี่ยพอมันลงนัดแรกดิอาซลงปุ๊บมันขี่คอกันเลยครับเป็นตำแหน่งที่ขี่คอซาดิโอมาเน่ จริงหรือเปล่านะครับถ้าว่ากันตามเชิงนะครับแผนการเล่นของลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม นับตั้งแต่การมาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยนะครับตำแหน่งของซาดิโอมาเน่ก็คือกองหน้าด้านซ้ายนะครับก็ สูตรเนี่ยครับสูตรการเล่นแบบนี้เลยนะกองหน้าด้านซ้ายของ ซาดิโอมาเน่ซาลาห์เป็นกองหน้าด้านขวา แล้วทั้งสองคน cut inside เข้ามานะฮะแล้วก็มาเน่พัฒนาตัวเองขึ้นถึงเส้นหลังนี้ได้แล้วก็เปิดด้วยซ้ายได้แบบน่าเหลือเชื่อ มาเน่เป็นคนที่ได้รับการยกย่องและควรได้รับการยกย่องสูงมากนะครับในฐานะการเป็นนักบอลมืออาชีพแล้วเป็นนักบอลจาก แอฟริกาเป็นนักฟุตบอลจากเซเนกัลนะครับ การเป็นนักฟุตบอลจากแอฟริกาหลายคนบอกว่าพวกเขามีทัศนคติที่ไม่ดีครับในการดำรงชีวิตแล้วก็ หลายคนก็มองว่าในเรื่องของของทักษะในการเล่นเนี่ยนะครับหลายคนจากแอฟริกาจะมีเพียงร่างกายที่ดีแต่ทักษะและเทคนิคเนี่ยจะสู้นักบอลจากอเมริกาใต้หรือว่ายุโรปไม่ได้นะครับทำไปทำมาซาดิโอมาเน่เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ เปลี่ยนแปลงความหมายแล้วก็เปลี่ยนแปลงความรู้สึกนั้นไปตลอดกาลนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของซาดิโอมาเน่ตั้งแต่สมัยอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มาโดดดังเด้งดีดในยุคของเยอร์เกนคล็อปนะครับสี่ห้าปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาหกปีด้วยซ้ำนะฮะอยู่ก่อน โมฮัมเหม็ดซาลาห์หนึ่งฤดูกาลเพื่อมาเป็นขุนพลยุคแรกๆเลยนะครับในยุคของเยอร์เกนคล็อปนะครับที่เข้ามาเสริมทีมนะครับ ถ้าพูดถึงตำแหน่งที่มันตรงกันเนี่ยมันตรงกันแน่นอนนะครับสำหรับ มาเน่แล้วก็ ดิอาซนะครับก็คือตำแหน่งทางฝั่งของ ซ้ายนี่นะครับ หน้าซ้าย แอล ดับเบิลยู นะครับ แอล ดับเบิลยู ก็คือเอ่อ left เหมือนกับ left wing หรือว่า แอล เอฟ ก็ได้คือ left forward ในยุคใหม่นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเรียกในซ้ายในขวานะครับ แต่ตอนนี้ด้วยแผนการเล่นของลิเวอร์พูลมันมาแบบนี้จริงๆนะครับ ด้วยสไตล์การเล่นแบบนี้ แล้วก็ในในจุดนี้ตำแหน่งที่เล่นได้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ที่บอกว่าตำแหน่งมันขี่คอกัน เนื่องจากว่าในสูตรอันนี้เนี่ยที่เล่นกันอยู่เนี่ยนะครับมาเน่เนี่ยอยู่ทางนี้อยู่แล้ว แล้วก็แมตช์ที่ลิเวอร์พูลลงสนามในเกมล่าสุดที่ชนะเลสเตอร์สองประตูต่อศูนย์เนี่ยคนที่เล่นทางนี้คือดิอาซแล้วได้รับคำชมค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ผมก็ชมครับว่าว่าดีนะครับ เพียงแต่ว่าข้อหนึ่งของดิอาซเนี่ยนะครับก็คือจังหวะออกสุดท้ายท่านสังเกตนะครับ ว่าจังหวะที่วิ่งวิ่งเข้าใส่วิ่งปลิวขึ้นไปเนี่ยตะบึงขึ้นไปเนี่ย ถ้ามีพื้นที่ดิอาซน่ากลัวมากนะครับ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่ดิอาซจะไม่ ท้าด่วน สังเกตว่าพอได้บอลแล้วดิอาซจะขยับออกข้างเพื่อหนียังไม่ฝืนตัวเองเล่น ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แบบนี้ดีกว่าไปฝืนแล้วโดนแคะหลุด ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมกับเลสเตอร์ในสองจังหวะแรกที่ดิอาซเนี่ยจะกระตุก ออกทางเข้าใน ซึ่ง ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว cut inside ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่ออกด้านข้างซ้าย เพราะพอออกซ้ายปุ๊บ จะเปิดไม่แม่น และหลังจากนั้นเนี่ยดิอาซพอเลือกที่จะพอมีจังหวะเขาจะไม่เลี้ยงท้าดวลนะครับเขาจะล็อกไปเลย แล้วก็ใช้ซ้ายเปิดและแน่นอนครับมันไม่ตรงนะนี่คืออีกข้อหนึ่งอีกมุมหนึ่งที่มันแฝงอยู่ในเกมแรกในการที่เล่นค่อนข้างที่จะสนุกสนานแล้วก็ตื่นเต้นด้วยการ ขยัน การวิ่งไปซ้ายขวานะครับการที่ถูกโยกออกจับไปอยู่ทางขวาในช่วงเวลานาทีที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง เจ็ดนาทีฮะผมดูมาดูอีกรอบนึงแล้วว่าวิธีการเล่นในตอนนั้นที่เห็นก็คือถูกจับไปยืนขวาเนี่ยนะครับอยู่ ห้านาทีสุดท้ายไปเล่นอยู่เจ็ดนาทีแล้วกลับมาอยู่ทางเดิม ทีนี้ ตำแหน่งที่เล่นได้ของทั้งสองคนอยู่ตรงไหนน่าสนใจครับตำแหน่งที่เล่นได้ของทั้งสองคนเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดตำแหน่งที่คุณคุ้นตาก็คือกองหน้าทางด้านซ้ายกองหน้าด้านซ้ายนะครับ แต่ตำแหน่งที่ดิอาซเล่นได้ก่อนนะครับดิอาซเล่นได้คือตำแหน่งนี้เรายังไม่รู้ครับว่าตำแหน่งอื่นดิอาซจะเป็นอย่างไร เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกเก่งของเขาคือ จังหวะสวนกลับขึ้นมาแล้วก็ยืนซ้ายคัดในนะครับคัดในยืนซ้ายนะครับแล้วก็ยิงขวาเป็นหลัก ทีนี้ก็เท่ากับว่าเขายืนได้ในตำแหน่งนี้แน่ๆและตำแหน่งที่สองอาจจะอยู่ตำแหน่งนี้ถูกไหมครับอาจจะอยู่ทางขวาข้างที่ถนัดไปเลยแล้วก็ลากไปแล้วเปิด อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเล่นได้แต่จะวีคหรือเปล่าแน่นอนนะครับว่าอันนี้ต้องใช้เวลาในขณะเดียวกันซาดิโอมาเน่ นะครับเล่นได้ก็คือแผนนี้ แผนเดิมเนี่ยแหละครับซาดิโอมาเน่เล่นได้ทุกตำแหน่งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้แฟนบอลคงจำแม่นนะครับถ้าดูฟุตบอลแล้วจดจำกันได้ก็คือตำแหน่ง กองหน้า ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เขายืนได้เลยก็คือตัวบนสุดครับ ตั้งแต่อยู่เซาท์แฮมป์ตันตัวต่ำเล่นได้แล้วมาอยู่ที่ลิเวอร์พูลเล่นหมดแล้ว ปีแรกที่มาอยู่กับลิเวอร์พูล มาเน่เล่นตำแหน่งนี้ ทางขวาเลยซึ่งตอนแรกเราก็มองเอ๊ะ เอาซื้อกองหน้าตัวเป้ามาจากเซาท์แฮมป์ตันดันออกไปเล่นด้านข้างเฉยเลยนะครับก็ออกไปเล่นด้านข้าง แล้วก็ไปเล่นขวาด้วยแต่หลังจากนั้นพอซาร่ามา ต้องโยกฝั่งหลายคนชื่นชมซาร่าแล้วก็ด่ามาเน่นะครับโดยที่ลืมไปว่า ทีมชุดนี้มันเหมือนวางบล็อกมาระบบมาเพื่อรอการมาของใครสักคนหนึ่งที่มันเหมาะสมกันและมันก็เป็นซาร่าจะบอกว่าทีมชุดนี้วางมาเพื่อซาร่า ไม่น่าจะใช่แต่มองหาคนที่เหมาะสมและซาร่าคือคนที่เหมาะสม แล้วก็เล่นด้วยกันมานะครับกลายจากเดิมเนี่ย วงดนตรีเดิมก็คือแฟบโฟนะครับมีคูตินโญ่อยู่แล้วคูตินโญ่ก็เจ็บหลังนะฮะแล้วก็เลยย้ายไปย้ายไปอยู่กับทาง บาร์เซโลนาสมดั่งใจและตอนนี้ก็มาอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็จากแฟบโฟจาก The Beatles กลายเป็น เอส เอ็ม เอฟ หินเหล็กไฟถึงเวลานี้หินเหล็กไฟอาจจะย้ายวงหรือเปล่า <laughs> แต่ ย้ายค่ายหรือเปล่าไม่รู้แต่นี่คือวิธีการที่จะยืนในตำแหน่งตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือมาเน่เนี่ยได้พิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วนะครับว่าเขาจะเขาจะสามารถที่จะเล่นได้ใน ในทุกตำแหน่งแล้วพิสูจน์ตัวเองมาหมดแล้วก็คือเขาเป็นขุมกำลังคนสำคัญในการได้แชมเปี้ยนของลิเวอร์พูลในยุคของเยอร์เกนคล็อปแชมป์รายการสำคัญ สามสี่ รายการที่ได้มานะครับซาดิโอมาเน่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับซึ่งเชื่อว่า แฟนฟุตบอลก็คงจะทราบกันดีและจดจำกันได้นะครับส่วนดิอาซเนี่ยยังต้องเรียนรู้วิธีการเล่นอีกพอสมควรเลยทีเดียวโดยเพราะวันนั้นในจังหวะที่โต้กลับขึ้นมาเนี่ยเขาวิ่งในไลน์ของเขาแต่เขาไม่ได้วิ่งในไลน์ของลิเวอร์พูลนะครับก็คือท่านจะสังเกตว่าเวลาโต้กลับของลิเวอร์พูลถ้าเป็นมาเน่หรือว่าซาร่าเนี่ยพวกทั้งสองคนเนี่ย จะพิงข้างก่อน แล้ววิ่งเสียบในนะครับแต่วันนั้นเนี่ยตัวของดิอาซเนี่ยจะวิ่งเสียบกลางนะครับวิ่งเสียบกลางก็คือคงต้องใช้เวลาอันนี้ใช้เวลาแน่นอนนะครับต้องเรียนรู้กับจังหวะต่างๆเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติมแล้วก็ speed แรกจังหวะทด speed อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆนะครับแต่ต้องยอมรับเลยครับว่า speed ในการเล่นของหลุยส์ดิอาซเนี่ยแรงสุดขีด speed เร้าใจมากเลยนะครับโอ้มาเป็นซูซูกิสวิฟเลยนะครับอย่าลืมกินฟาร์มเฮาส์แล้วก็ดื่มน้ำสิงตามด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญนับจากนี้นะครับก็คือ ดิอาซเนี่ยนะครับ เป็นข้อหนึ่งที่กระตุ้นทุกคนผ่านตัวเขาเองในฟอร์มการเล่นแน่นอนครับตัวเขาก็ต้องกระตุ้นตัวเองอยู่แล้ว ในการเล่นนะครับต้องกระตุ้นตัวเองให้ได้นะฮะเพราะว่ามาเดี่ยวๆเลยนะมาในครั้งนี้คนที่จะพูดคุยกับเขาได้ก็คือคนอเมริกาใต้เหมือนกันแหละนะครับในจังหวะพื้นเขาเรียกว่าพื้นฐานภาษาแรกนะครับก็มีพวกฟีมิโน่นะฮะทาง ฟาบินโยนะฮะเทียโก้นี่คุยได้เลยนะครับพ่อเป็นบราซิลอยู่แล้วนะครับพ่อเป็นระดับแชมป์โลกขนาดนั้นแล้วก็อลิสันเบเกอร์พวกนี้อาจจะเป็นพี่เลี้ยงของเขาในในช่วงแรกๆนะครับแต่ข้อสำคัญก็คือ ดิอาซมาเนี่ยมันกระตุกหลายต่อมเพราะอย่างที่บอกครับว่าตำแหน่งแรกที่เขาเล่นเนี่ยก็คือหน้าซ้าย ทีนี้เราไม่รู้เลยว่าเขาเล่นหน้าขวาได้หรือเปล่าเพราะถ้าเป็นหน้าขวาขึ้นมาปุ๊บ มันเป็นตำแหน่งประจำของหมายเลขหนึ่งในทีมอย่างซาลาห์เฮ้ออันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยลิเวอร์พูลได้ซื้อตัวของเดียโก้โชต้าเพื่อมากดดันโรเบโต ฟีมิโน่แบบเต็มๆมาแล้วแต่ลืมนะครับว่าหลายคนก็แอบคิดเหมือนกันในตอนนั้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งโชต้าเนี่ยคุณต้องไม่ลืมนะครับว่าโชต้าที่เกิดมากับวูฟเนี่ยมันคือตำแหน่งที่ซาดิโอมาเน่เล่นอยู่แล้วแล้วโชต้าไม่สามารถที่จะเล่นได้เลย นับตั้งแต่คือพูดง่ายๆโชต้าเนี่ยมาเบียดฟีมิโน่แต่ไม่สามารถเบียดมาเน่ได้ครับแม้ว่าในตอนที่อยู่วูฟเหมือนกันนะฮะอยู่วูฟเนี่ยไม่มีวูบ <laughs> บางวันก็วูบ การเล่นของวูฟเนี่ยกองหลังสามนะครับเล่นหลังสาม ทีนี้เล่นกลางคู่นะครับ เล่นกลางคู่แล้ววิง แต่ข้างบนเนี่ย วิธียืนเนี่ยเหมือนลิเวอร์พูลเลยนะครับในยุคที่โชต้าขึ้นมาก็คือโชต้าครับ ตรงกลางเนี่ยคือราอูลคิมิเนส แล้วก็ทางขวาเนี่ยอาดามาตราเร่นะครับลิเวอร์พูลซื้อตัวนี้มาโชต้าเข้ามาเสริมทีมในระบบที่กองหน้าไม่ต้องดัดเลยไม่ต้องดัดเลยเพราะนั้น ข้างข้างหลังเนี่ยมันแค่ดัดแค่นี้ฮะ ซึ่งลิเวอร์พูลก็แทบจะเล่นอย่างนี้อยู่แล้วในทุกวันนี้นะครับก็คือแบ็คเนี่ยบุกแหลกอยู่แล้วพอมันเป็นแบบนี้เข้าให้นะครับพอมันเป็นแบบนี้เข้าให้ โชต้าเนี่ยสามารถมายืนตรงนี้ได้เลยถูกไหมครับแต่โชต้าไม่เคยเบียดมาเน่ได้คนคุณก็ต้องไปเบียดฟีมิโน่หลายคนอาจจะลืมไปตรงนี้เพราะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นการท้าทายมาเน่เป็นครั้งที่สอง ในยุคของเขาที่ลิเวอร์พูลนะครับที่ซื้อมาแบบปุ้ง เต็มหน้าเลยอะนะครับเรียกว่าสาดกันเข้ามาเลยเพราะมันเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ที่ที่คล็อปจะเลือกโชต้าเล่นเลยแล้วมันมีบางช่วงที่ได้เล่นนะครับแต่สุดท้ายพอ fully fit กันจริงๆแล้ววัดกันจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นกับกับเพื่อนร่วมทีมคนที่เข้ากับแผนนะครับแล้วคนที่จะทุ่มเทให้กับทีมเนี่ย ผมว่าหนึ่งในนั้นนะครับ ก็คือมาเน่นะครับซาดิโอมาเน่และเวลาที่เวลาที่เคลื่อนตัวที่ไม่มีบอลเนี่ยสองคนที่สำคัญของลิเวอร์พูลมากในระบบนี้ก็คือฟีร์มิโน่กับมาเน่นะครับใครได้ ดูฟุตบอลโอเคแหละในในในการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็แบบหนึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นตรงนั้นแต่ถ้าเกิดใครได้เคยไปดูการเล่นฟุตบอล ในในสนามจริงนะครับจะเห็นว่าการเคลื่อนตัวของสองคนเนี่ย ทุ่มเทมากและมันไม่น่าเชื่อว่ามันสมบูรณ์แบบมากและบอลของครอปข้อสำคัญเลยก็คือคนที่ไม่มีบอลนั่นเองนะครับฟุตบอลสำคัญตรงที่คนไม่มีบอลครับของเยอร์เกนคล็อปแล้วสองคนนี้คือตัวตอบโจทย์เลยนะครับตัวตอบโจทย์อีกคนหนึ่งกำลังที่จะก้าวมาแล้วก็แผนในลักษณะแบบนี้ก็คือฮาวิเอลเลียตนะครับนี่เป็นอีกเด็กอีกคนหนึ่งครับที่ที่ท้าทายในใน ในตำแหน่งข้างบนได้ด้วยแล้วก็เข้ามาอยู่ตรงกลางท้าทายกัปตันทีมเลยเรียกว่าเหยียบตาปลาของจอร์แดนเฮนเดอร์สันและกลายเป็นมิดฟิลด์ที่มาจากพื้นที่ที่ไม่มีใครเห็นและก็ทุ่มเทมากเวลาที่ไม่มีบอลพวกนี้สำคัญนะครับก่อนหน้านี้อีกคนหนึ่งลืมไม่ได้เลยจอร์จินโยไวนัลดุมนะครับเล่นบอลในช่วงที่ไม่มีบอลเนี่ยเยอะมากนะครับอันนี้สำคัญจริงๆนะครับและถามว่าขออีกทีหนึ่งนะครับก็คือกองหน้าลิเวอร์พูลเนี่ยในแนวรุกตอนนี้เอาห้าคนแล้วกันห้าคนยืนตำแหน่งไหนกันได้บ้างนะครับเริ่มจากคนแรกนะครับก็คือ King of Egypt ก่อนนะครับก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซ้ายแน่ๆนะครับ ถนัดซ้ายแน่ๆแต่ยืนขวานะครับยืนหน้าทางขวา และยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านี่คือสองจุดที่ซาลาห์เล่นได้นะครับนี่คือคนแรกนะครับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมขอเอาหินเหล็กไฟก่อนนะครับคนที่สองครับโรเบโตฟีร์มิโน ตำแหน่งเดียวเลยครับก็คือกองหน้าตรงนี้และเป็นกองหน้าตัวแจกนะครับสำหรับฟีร์มิโนตำแหน่งเดียวเลยครับ จากนั้นไม่ได้นะครับนี่คือตำแหน่งคือเขาเกิดมาเพื่อยืนอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับคนต่อมาก็คือซาดิโอมาเน่นะครับณเดชน์แห่งแอนฟิลด์ณเดชน์เล่นได้สี่ตำแหน่งเลยครับในเกมรุก หนึ่ง สอง สามครับ และสี่นี่คือซาดิโอมาเน่นะครับ คนต่อมาคนที่สี่ครับก็คือดิโอโก้โชต้านะครับดิโอโก้โชต้าเล่นได้ก็คือ หนึ่ง ก็คือหน้าซ้ายสอง หน้าเป้านะครับ และตำแหน่งนี้ไปยืนเฉยๆครับไม่ไหวนะครับถนัดสุดๆคือสองตำแหน่งนี้ได้เลยสำหรับโชต้านั่นเองนะครับเกมล่าสุดที่เจอกับเลสเตอร์คนบอกว่าเอ้าก็ยืนอยู่ทางขวานี่แล้วทำไมยิงได้ตอนที่อยู่ทางขวามันไม่ได้ทำอะไรเลยครับ <laughs> เวลานั้นลิเวอร์พูลเล่นแบบนี้อยู่แล้ว ให้ดูก็คือนี่ครับ เล่นตัวแนบมาเลยครับ ตอนนั้นแล้วก็กดขึ้น นี่ครับคือแผนลิเวอร์พูลในตอนนั้นและโชต้าเนี่ยอยู่หัวหมุดเลยครับในวิธีการเล่นในณช่วงเวลาแบบนั้นนะครับและนี่คือจริงๆแล้วแผนของลิเวอร์พูลในปัจจุบันมันคือแผนนี้นะฮะมันไม่ได้เป็นแผน สี่ สาม สาม แบบมาตรฐานเลยนี่คือแผนการเล่นในในลักษณะในเกมล่าสุดนะครับในเกมล่าสุดโดยปกตินี่อ่ะจะอยู่แบบนี้ยุทธวิธีในการยืนซึ่งบางทีมาเน่กับซาร่าเนี่ยอยู่กันแบบนี้ด้วยซ้ำ นะครับในในเกมรุกนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งครับของลิเวอร์พูลครับเมื่อเราพูดถึง ดิโอโกโชต้าเป็นที่เรียบร้อยอีกคนหนึ่งนั่นก็คือทางหลุยส์ดิอาซครับหลุยส์ดิอาซเท่าที่เราเห็นตอนนี้คือตำแหน่งนี้เลย คือตำแหน่งนี้เลยนะครับถ้ากับว่าสมมุติว่าดิอาซ ฟีร์มิโน่สองคน ถ้าได้ยืนในตำแหน่งที่ถนัดสุดๆก็อาจจะน่ากลัวสุดๆเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือสิ่งที่ดีนะครับเวลาที่มีตัวผู้เล่นเยอะๆมันไม่ใช่เป็นปัญหาของแฟนบอลที่จะบอกว่าขายคนนู้นเลย ทิ้งคนนี้ไปเลยไอ้คนนี้ดีมานะครับแต่ผมว่ามันเป็นปัญหาของเยอร์เกนคล็อปครับเป็นปัญหาของโค้ชที่เป็นปัญหาที่โค้ชทุกคนต้องการคือการมีนักฟุตบอลดีๆแบบนี้อยู่เยอะๆนะครับเขาไม่ชิงชังเลยแบบนี้ยิ่งดีมีเยอะๆยิ่งดีเพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นของหลุยส์ดิอาซกับมาเน่ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับกับบีแหลมสิงห์ทีวีนะจ๊ะ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี